สองศิลปินวัยรุ่นชายหญิงมาคนละเส้นทางกระแสแรงสร้างตัวได้เร็ว ถ้าหากจะพูดถึงแอ้มชลธิชา ต้าวหยองยุคนเดชสองศิลปินวัยรุ่นที่สร้างตัวได้เร็วแต่มีเส้นทางเข้าสู่ศิลปินอาชีพแตกต่างกันแต่กระแสแรงก็พอๆกันช่วงนี้มาดูเส้นทางของต้าวหยองที่โด่งดังมาจากการเต้นเพลงเจ็บตรงนี้ของลำไยไหทองคำซึ่งเอาไปโพสต์ใน TikTok แล้วมีคนเอาไปแชร์มียอดวิวทะลุหลายล้านวิวจนติงลี่ซึ่งเป็นพี่ชายที่เป็นแดนเซอร์อยู่ในวงระเบียบวาทศิลป์ชักชวนให้มาอยู่ด้วยกันฝากเป็นลูกรักของพ่อเอ๊ะภักดีพลล่ำผู้บริหารวงระเบียบวาทศิลป์ช่วงเวลาที่เข้ามาแรกๆนั้นในบทบาทของแดนเซอร์แต่ก็มีพ่อยกแม่ยกมอบพวงมาลัยออนไลน์รวมถึงหน้าเวทีอย่างล้นหลามจนพ่อเอ๊ะนักปั้นศิลปินรับเป็นลูกบุญธรรมดูแลเหมือนลูกแท้ๆตอนนี้ต้าวหยองนอกจากจะเป็นแดนเซอร์ของวงระเบียบวาทศิลป์แล้วยังได้รับบทบาทเป็นนักร้องและรับงานการแสดงละครทีวีแสดงภาพยนตร์และรับงานรีวิวสินค้ามีคิวงานเต็มเดือนเกือบทุกเดือนจนมีเงินมีทองและมีรถใหม่และกำลังสร้างบ้านใหม่ในตอนนี้ ส่วนอีกคนหนึ่งที่แรงไม่แพ้กันอย่างน้องแอ้มชลธิชาที่เป็นที่รู้จักจากดวลเพลงชิงทุนแชมป์ ยี่สิบเอ็ด สมัยมีครูสลาคุณวุฒิผลักดันจนเข้าสู่ค่ายใหญ่ จี เอ็ม เอ็ม Grammy เส้นทางของน้องแอ้มชลธิชาเริ่มมาจากการโชว์พลังเสียงและมีเสียงแหบที่เป็นเสน่ห์คล้ายกับสิริพรอำไพพงศ์ด้วยความที่เป็นเด็กวัยรุ่นที่ชอบร้องเพลงลูกทุ่งจึงเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่มีพ่อยกแม่ยกที่ชื่นชอบร้องเพลงลูกทุ่งสนับสนุนด้วยความสามารถนี้และพรสวรรค์จึงทำให้น้องแอ้มชลธิชาโด่งดังและสร้างตัวได้รวดเร็วด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีเส้นทางของน้องแอ้มชลธิชานั้นน้องแอมชอบร้องเพลงขึ้นประกวดร้องเพลงตั้งแต่อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามและเดินสายประกวดร้องเพลงอยู่ตลอดในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งช่วงเวลานั้นได้เกิดสถานการณ์โควิดจึงพาให้น้องแอมต้องหยุดการเดินสายประกวดร้องเพลงสะดุดไปในช่วงเวลาหนึ่งแต่น้องแอมก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นเขายังฝึกฝนการร้องเพลงอยู่ตลอดเวลาจนถึงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เข้าร่วมประกวดดวลเพลงชิงทุนจนเป็นที่รู้จักของแฟนเพลงทั่วประเทศถ้าหากพูดถึงตอนนี้ก็มีซิงเกิลเพลงถึงสามซิงเกิลและมียอดวิวทะลุหลักล้านทุกซิงเกิลและยังเดินหน้าทำซิงเกิลใหม่ให้ได้รับชมรับฟังในเร็วๆนี้ถ้าหากจะพูดถึงคิวงานตอนนี้ก็ยาวเหยียดจนต้องออกรถใหม่ป้ายแดงเพื่อรองรับงานที่เข้ามาแสดงล่าสุดซึ่งตอนนี้ก็ได้สร้างบ้านใหม่มีความสำเร็จได้รวดเร็วด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีก็ถือได้ว่าเป็นสองศิลปินวัยรุ่นที่สร้างตัวได้รวดเร็วเส้นทางของสองคนนี้ก็ถือว่าแตกต่างกันอย่างต้าวหยองนั้นก็มาจากแดนเซอร์ส่วนน้องแอมนั้นก็มาจากการเดินประกวดร้องเพลงด้วยพรสวรรค์และเป็นเด็กดีมีความประพฤติดีจึงมี เอฟ ซี สนับสนุน จึงทำให้ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ก็เป็นกำลังใจให้กับสองศิลปินวัยรุ่น สองเด็กรุ่นใหม่ที่อยู่ในวงการ และจะสร้างผลงานให้กับพวกเราได้รับชมไปอีกยาวนาน ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็พบกันใหม่ สวัสดีครับ